สวัสดีครับกลับมาอีกครั้งกับมอยครับนะแล้วเดี๋ยววันนี้เราจะมาตบโทซานนะไม่ใช่ครับ
เฮ้ย
วันนี้เราจะมาเล่นมินิเกมนะครับ
อะไรเนี่ย
นี้มีหลายมินิเกมเลยนะครับ
ผมเลยพูดอยู่นะให้น้องมันพูดนะ
นี่นะเดี๋ยวเราจะมาเล่น ถ้าวันนี้วางแผนไม่ผิดนะเราจะมาเล่นมินิเกมกันครับ
TNT run นะฮะ
ถ้าไม่ fail
อุ้ย What the hell
อย่าลืมไปติดตามช่องโทไซ stupid.co.th หรือว่า broggry pe ด้วยนะครับ
ซีอยู่ไหนอะซีอยู่ไหนแล้ว
ซึ่งอยู่ตรง TNT run อะ
แม่งวาร์ปได้ เห็นไหมฮะท่านผู้ชม มันเป็น Enderman ฮะ
อย่าลืมไปติดตามช่องโทซานะครับแล้วก็ไปดูวิดีโอของโทซาด้วยนะว่าโทซาเห็นอะไรวามันโกงหรือเปล่าไปติดตามชมด้วยซึ่งอยู่ตรงไอ้นี่ไง
อยู่แล้วเข้ามาล็อบบี้ไหน่
TNT run อะ
อยู่แล้วซีอยู่ตรงนี้แล้ว
ไม่เห็นอะ อ๋อนี่ไงลืมไปเห็นพี่ศักดิ์เปลี่ยน skin เนี่ย broggry FW เปลี่ยน skin นะ
ตรงไหน
ไม่ใช่ AR แล้วนะ
เออฮะผมเปลี่ยน skin มานะเปลี่ยนชื่อด้วยพอดีใช้ skin เก่า
พี่ศักดิ์จะ
skin ใหม่
เอาเกมไหน
อันที่สองอะ
TNT อะไรอ่ะมันมีหลาย TNT มั้ย
ได้ TNT 3
3ใช่ป่ะ โอเคนะเดี๋ยวจะไปเล่นมินิเกมกันนะ
ปิ้ง
ถ้าคุณรำคาญฉากหลังก็ช่างมันนะ
อาตอ
ไม่ใช่ไม่เห็นพี่ศักดิ์เลยเอ้ย อ๋อเห็นแล้วเห็นพี่ศักดิ์แล้ว
อยู่ไหน
ซิว
ฮัลโหล ใครโกงครับผม
โอ้โห
อย่าถ้าผมเล่นกากไปก็อย่ามาว่านะฮะผมกากนะ
โหแดน TDM ด้วย อัมจัสกายอุ้ยแดน TDM คนเดิมๆคุณทั้งนั้นเลย เฮ้ยนี่เหมือน skin ของพี่กลางคล้ายๆเลยนะ
น่านะ
คล้ายๆมิสเตอรี่แมนเลย
ฮอลเลอร์
คล้ายๆนะแต่ไม่ใช่ไม่มันอยู่ใกล้กันขนาดนี้กลัวจังเลยก็วิ่งมาปุ๊บตายเลยอะ
ใครมีแล้ววะ อะตอม อะตอมนี่ว่า ไม่ใช่แล้วคนละเรื่อง
ตอมไหนไม่น่าจะ ไหนอะตอมไหน
เขียนชื่ออยู่เขียนชื่อ ขึ้นชื่ออะตอมภูมิอินแล้ววะ
ไหน ไหนอะไม่เห็นเลย
ไปแล้ว
ไปแป๊บเดียวเองวะ
อี ก็ดูอ่านเอาตอนนี้ เอามาคือใคร
เอามา
น้องตีเหรอ ไม่ใช่นะไม่ใช่ตี
ไม่ผมไม่
วิ่งวิ่งเลยเร็วดิ
รู้เหมือนกันว่าพี่ศักดิ์คุณได้ยินเสียงพี่ศักดิ์ป่ะนะแต่ว่าพี่ศักดิ์พากอยู่เหมือนกันนะ ศักดิ์อยู่ใกล้ๆอะ
ลวกลวก
โอเคนะ
ผมจะลวกเลยฮะ จะลวกคือแผ่น
ไม่อยู่ใกล้ๆดิ ไม่แหลกเลยนะเนี่ย ผมไม่รู้ว่าผมจะมีชีวิตอยู่ได้อีกนานแค่ไหน
ซื้ออย่า รั่วเลย
พี่ศักดิ์มาอยู่ใกล้ๆซะหน่อยดิทุกคนจะได้ยิน
ซื้อชอบตัดหน้านี่อุ้ยรั่ว
โอ้ยร่วงสองอันพร้อมกันเลย ไม่ทุกคนร้องโหนกันหมดเลยเนี่ยผมมองไม่เห็นใครเลย มันเป็นบั๊ก
เห็นกูไหม
ไม่เห็นเลยไม่เห็นใครเลยวิ่งอยู่คนเดียว
เห็นแล้วอยู่ก็
ว้ายอยู่ดีก็เห็นหลุมเต็มไปหมดเลย แล้วเห็นคนต่อยด้วยไม่รู้ว่าใครต่อยนะโอ๊ยใครต่อยเนี่ยแม่ง กูแหลกอยู่ไอสัตว์
อุ้ยดี อุ้ยบักขึ้นมาบน
บั๊ก
เหมือนให้โอกาสนะ
ซื้อไม่รู้ว่าใครอยู่ไหนอะ
ลวก
ซื้อไม่รู้เลยว่าใครอยู่ไหนอะพี่ศักดิ์เห็นซื้อมะ
ไม่เห็นนะ
กำ จะตายแล้วเนี่ยเพราะว่ามันบั๊กเนี่ย โดนวับกลับเรื่อยๆเลย นี่คือบั๊กของ TNT ดำผมถึงไม่ค่อยอยากเล่น TNT ดำในช่วงนี้
อันนั้นคือ แบบนั่นนะฮะเน็ตมันอ่อนนะฮะมันถึงจะเป็น เน็ตบ้านผมหนักกว่านี้นะพอดีมาเล่นบ้านไอซื้อนะฮะ
รู้เหมือนกัน อ้าวก็ ตอนนี้ที่บอร์ดแบนอุ้ยผมไม่อยู่ชั้นล่างสุดแล้วที่บอร์ดแบนนี่ตอนนี้เน็ตห่วยมากเลยนะครับ
เห็นแล้วกูเก็ตแล้วกูเก็ตแล้วกูเก็ตแล้ว กูก็อยู่ชั้นล่างสุดเนี่ย
จริงดิไม่เห็นใครเลยอะ
อยู่กันทั้ง4 คน
ไม่เห็นใครสักคนอ้าว
เกือบล่วงเกือบล่วงเกือบล่วง
ไม่นะโอ้จะเดินตกลาวาด้วยความเหี้ย
เรียบร้อยฮะ ไปด้วยเลย
18 บวกนะครับเราเล่น
รายการนี้ไม่เหมาะกับผู้มีอายุต่ำกว่า18 ปี
โอ้ย5 นาทีแล้วเนี่ยซื้อเพิ่งรู้เนี่ยว่า5 นาทีละ
จริงดิ
เราอ่านมาประมาณ5 นาทีนะสุดยอดจริงๆ
โอ้โหพอดีเพิ่งโหลด skin ใหม่นะ skin เก่าหาย
ใช่ เดี๋ยววันนี้เราเล่นอย่างอื่นบ้างไหมว่าจะเล่น TNT Run
TNT ไปก่อนเถอะ
เดี๋ยวเล่นเดี๋ยวตอนนี้เราเล่น TNT Run กันนะครับเอาเล่นอีกสัก 2-3 เกม
ภาคไหนเอาอันไหนดี
เอา TNT 2มันไม่วาร์ปสักทีอะ
ตึ๊ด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 
เพลงฉากหลังเงียบนะครับ
ถึงแล้ว ดีแล้วฮะ
ไม่เอาทำไมอะเพลงฉากหลังเพลงโปรดซื้อ เซ็งจริง
พอดีผมไม่เคยดูดราก้อนบอลนะไม่ได้ดูนะ
คุณรู้ได้ไงว่าเป็นผมอ้าวทำไมอยู่ดีโดนเตะออกปะ
อ๋อมันบั๊กนะมันบั๊กอีกแล้ว
งั้นเข้า TNT
เข้าสองมาแล้วอะ
อ๋อโอเค
เข้าได้แล้ว ฮัลโหล
ซื้อเข้าได้แล้วดิ
ทำไมมันถึงมาอัดแน่นกันอยู่ตรงนี้ ซื้ออยู่ไหนเนี่ย มัน Turner จอยเ
อยู่บนโลกอะ มาแล้ว
เดี๋ยวลองมองหาก่อนอ๋อเจอละ
อยู่ไหนโอ้โหคนเต็มไปหมดเลยข้างๆซื้อคนน่ากลัว
ทำไมพี่ก็อยู่ในกองนั่นแหละ
จริงดิ
ก็อยู่ในกองขี้หมาอุ้ยโดนต่อยบินเลย
อ้าว เริ่มแล้วเหรอ ไม่ทันมองตลอดเลยแหลกมากเลยแหลกอะ
อย่างกับกูไม่แหลก
ซื้อแหลกโคตรอะ
แหลกคลอสนะฮะแหลกคลอส พูดว่าแหลกโคตรมันไม่ได้อุ้ยลวก
X Cross มันเหมือนชื่อยูทูบเบอร์คนนึงแหลกอะเดินไม่ได้เลยอะ เดินแล้วตกตลอดเลยอะทำอะไรไม่ได้เลยเพราะว่าตกเรื่อยๆเพราะว่าเน็ตมันไม่ดีอะ
อู้ดีว่ะ บักหลอขึ้นไปข้างบนสุด
จริงดิ
อยู่ชั้นสอง
ถ้าดีนะผมติดเพลงนี้มากเลย
หลุมเต็มไปหมดเบยหลวง ชั้นสามนะ
โอ้มิสักเอ้ย ซื้ออยู่ชั้นไหนซื้อไม่รู้ว่าแต่ซื้อวิ่งรอบอย่างตลอดเลยอะ
ชั้นสี่
เรายังงงว่าทำไมซื้อยังไม่ตกเอ้ยซื้อมาอยู่ชั้นขาวๆดำๆหน่อยอะเบิร์ชวูดกับไอเนี่ย
อยู่นั่น
อ๋อไม่เห็นเลยอะซื้อก็มองไม่เห็นใครเลยอะ
แล้วเพื่อนมองไม่เห็นใครเลย
ผมเก็บบักนี้นะผมบอกโอ้ไม่นะ เริ่มน้ำตาลดำแล้วเริ่มมาอยู่ล่างๆแล้วเอ้ยคุกกี้ <gasps> ชั้นล่างสุดแล้วพี่ศักดิ์อยู่ชั้นละ
ยังอ่ะ รู้สึกเหมือนกัน
นี่เห็นหาพี่ศักดิ์ไม่เห็นพี่ศักดิ์เลยอ่ะโหนั่นเป็น TNT run ที่แย่แย่ที่สุดเลยโอ้ไม่นะอยู่ดีโดนแหลกแล้วก็ตกลงลาวาเฉยเลย
มันไม่มีคนแย่บินอะไรเลยนะ
โอ้ผมไม่ตายด้วยอ่ะดูดิพี่ศักดิ์
เป็นเหมือนกันฮะ เริ่มเห็นคนมาลงมาแล้ว
เริ่มเห็นคนลงมาบ้างอะแต่เราไม่ตายสักที
กูจะบ้าตาย
อุ้ยตายแล้วเริ่มตายแล้ว
ไม่ตาย
ได้ตายแล้ว
ไอ Turner ทรา
Swim in lava
ไม่ต้องมีลาวาไม่คือ สวิมละ
เยโอเยโอเย
ตายฮะ เกิดอะไรขึ้นวัดอีหยัง
เอาอีกสักด่านมะมันเร็วมากเลยเมื่อกี้มันแค่2
ได้
นาทีเอง ขีดอยู่รอแป๊บนึง
เอา ห้องหมด
ห้องหมดห้องเต็มแล้ว
ห้องเต็ม ของเกมของเกม
ไม่งั้นไม่ได้ Minigames อื่นก่อนมะ
มีอะไรสกายวอลเบื่อ
เบื่อเหมือนกันเล่น TNT Run นี่แหละเพราะตอนนี้จะตั้งอยู่แล้วว่า TNT Run แต่เฮ้ยพี่ศักดิ์เปิดแล้วเข้าไปดิ TNT
ปึ๊ด
นี่เข้าเร็วเดี๋ยวมีคนแย่ง
เข้าไปแล้ว มีอยู่เซิร์ฟเดียวด้วยตอนนี้ หวังว่ามันจะไม่บั๊กอีกนะฮะปัญหาเยอะจริงๆเป็นเหมือนกันไหมสิ
นั่นดิ
โอเค
จริง
รู้สึกว่าเซิร์ฟจะเน่านะฮะ
แต่ถ้าคุณอยากมาเล่นกับเรามันมีโอกาสที่จะมาอยู่ด้วยกันอุ้ยโดนวาร์ปกลับ
ประมาณ 0.0001% นะฮะ
มีโอกาส อุ้ยอยู่ดีเพลงหลุดนะครับถ้าคุณหยุดได้ยินเสียง
คือเข้าไหนอะ
เข้า TNT
เฉยๆ
มั้ง ไม่เห็นพี่ศักดิ์เลยอ่ะเนี่ยพี่ศักดิ์อยู่ใกล้
แล้วก็ช่วงนี้เป็นช่วง ปิดเทอมนะฮะเอ้ยเปิดเทอมนะฮะก็เลยไม่ค่อยว่างอ่ะเห็นสื่อ
ๆ ใช่ผมไม่ได้อ่านมาสัปดาห์มากเลยผมขอโทษจริงๆโอเค
เพียงอยู่ข้างหลัง ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหลหนึ่งโหลสองโหล
เดี๋ยวเปิดเพลงก่อน
เฮ้อ ตกใจ ตัวไรนี่ หวัดดีเฟดดี้
คุณอาจจะคุ้นเพลงนี้ไม่ใช่หรอกเพลงนี้ไอ้
ใช่ไหม
skin นี้พี่แบงค์น่าจะชอบนะ ก็คุณไม่รู้ว่าพี่แบงค์คืออะไรก็ พี่ชายผมนะครับเป็นเพื่อน
ไม่ได้อัดด้วยกันหรอ
ไม่เคยไง มันก็
อุ้ยเย่เช็ดโด
เอาโจมตีได้กันแล้วได้กันได้แล้ว
ได้ตัวเดียว
เกมยังไม่เริ่มเลย
โมโอ้โห
Fly away fly away
เหี้ย อ่ะซื้อหาย
พี่สักก็ซื้อโดนบังอยู่กับกลุ่มอ่ะ
ไม่เห็นอยู่สองคน มีสองคน X Ghost Craft พี่หันอยู่ทางสื่อใช่ไหม แสดงว่าตรงนี้ต้องมีกลุ่มแต่มันไม่มี
ปั๊ม
หาย ตายห่า รันเมื่อไหร่นะฮะตายห่ากันเมื่อไหร่นะฮะ วิธีเอาชีวิตรอดนะยืนอยู่เฉยๆฮะแล้วเราจะตายเร็ว
พี่สักวาร์ปหายไปแล้วอ่ะแล้วก็โผล่มาอีก
ซื้อหาย
อุ้ยอุ้ยอุ้ยเกมเริ่มแล้ว
What the cool What the cool
เริ่มเพลงหลุดอีกแล้วเพลงซื้อชอบหลุดเฉย
ดี ไม่ต้องฟัง
เปิดเพลง battle เพลงโปรดผมนะ
ใครตัดหน้าตอนนี้เราจะไม่รู้เลยนะฮะมันแหลกมาก
วิแหลกมากเลย
ตัวละครหายเกลี้ยงแหละ
ผมขอโทษด้วยครับถ้ามันแหลกมากสำหรับคุณผมต้องขอโทษจริงๆเป็นคนที่แย่ที่สุดบนโลกเลยเป็นเนื้อหาที่แย่มาก โดนคนต่อยอีกแล้ว
อยู่ชั้นไหน
ฉันไม่รู้เหมือนกันอ่ะฉันป่า jungle ไอ้ฉันต้น jungle กับต้น acacia
นี่ฮะ บั๊กกำลังดีฮะ
ฉันใกล้ๆล่างๆ
วาร์ปขึ้นมาข้างบนสุดฮะ ลงมาสองชั้นแล้วขึ้นไปชั้นบนสุด ฮะ
นี่ก็มีก็พี่เอาเผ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 า
อุ้ยยาตัวอะไรตบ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 
อุ้ยผมตกมาแล้วนะครับ ผมว่าผมตกลงมาโอ้ย
ชั้นไหนวะเธอ
จำ ไม่รู้ดิซื้ออยู่ชั้นไหนซื้อก็ไม่รู้อ่ะแต่ซื้อไม่ตกสักทีอ่ะ
โอเคซื้ออยู่ข้างบน
โอ้ยซื้อตกลงมาละ
ซื้ออยู่ข้างบน
อุ้ยอยู่ดีชาร์จไม่ได้นะมันขึ้นอะไรมาก็ไม่รู้คุณอย่าไปสนใจนะพี่
โอ้ยแหลกครอสแหลกครอสแหลกครอส
โอ้ยตกมาชั้นล่างสุดแล้วอ่ะ
เห็นแล้วฮะ
ใช่ป่ะใช่ใช่ใช่ลาวาเต็มไปหมดเลย โอเคโอ้นาย
อุ้ย มันเป็นบั๊กที่ช่วยชีวิตนะฮะ บักช่วยชีวิตฮะ
รู้สึกว่าผมไม่น่าจะชนะ
รั่วแล้วฮะผมไปแล้ว
อุ้ยแต่ว่ามันยังไม่สวิมลาวาเลยอะ
บ็อกกี้ FW
บล็อกกี้ FW แต่ว่าของผมอะยังไม่ เวกะปีกะปีกะบอกโอ้ผมได้เป็นที่
ก็ คลิป
ไอ้ถ้าเขาตายก่อนผมยังชนะนะกวนดีอ่ะพี่เราคนนู้นตอนตกก่อนดิมันเขียนว่าเหลืออีก2 คนไอ้เหลืออีก2 คนหรือ3 คนไม่รู้เหมือนกัน
โอเคนะฮะงั้นคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้นะฮะของผมของซูยังไม่รู้
เด็กต้อง12มึงอ๋อหลุดเฉยเลยนะครับ
เอาละครับ
โอเคนะครับ
เรือโป๊ะ
ค่ะผมรู้ว่าคุณนึกว่าน่าจะจบเพียงแค่นั้นแต่จริงๆแล้วไม่นะครับผมแค่จะมาบอกว่าผมให้ลิงก์โหลดบิว14ได้นะผมจะมาแจ้งข่าวอีกครั้งคือบิว14สำหรับ Android นี่ก็สามารถ download ได้นะแต่ว่าอุ้ยโลกนี้แหลกมากเลยเพราะเผาไฟเต็มหมดคือบิว14นะถ้าอุ้ย แม่ง ก็คือบิว14จะเป็นบิวสุดท้ายนะครับแล้วผมจะให้ลิงก์ download ให้คุณไป download เอามันหรือว่าถ้าคุณไม่เรียกบิว14ก็คือ 0.11.1 นะครับ ซึ่ง ถ้าคุณสงสัย iOS นะครับที่แบบไม่ได้ออกมาครับนะจะออกมาแล้วนะภายใน2 สัปดาห์หรือ2 สัปดาห์นะครับเดี๋ยวก็ออกมาแล้วนะครับซึ่งมันจะออกมาภาค 0.11.1 เลยนะครับว่า 0.11.0 บิว14 นะครับที่คุณเรียกกันอัปเดตก็มีมากมายครับแต่ผมยังไม่สามารถโชว์ได้ในวิดีโอนี้ครับขอบคุณมากครับที่รับชมแล้วเดี๋ยว bye bye โทษทีนะที่broggry PE ไม่มาร่วมด้วยโคตรเซ็งเลย <laughs> bye โอเคนะอย่าลืมไปกดไลค์เป็น subscribe นะ bye bye.